สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food และก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำฟักทองผัดไข่ค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีไข่ไก่2ฟอง ฟักทองปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ เริ่มต้นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าว2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ใส่ไข่ไก่ตีให้ไข่แตกนะคะ ผัดจนสุกยีให้กระจายตัวค่ะ เราจะผัดไข่ให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ฟักทองนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ผัดฟักทองนานเกินไปค่ะ ทำให้ไม่เละ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา รอประมาณ 2-3 นาทีค่ะ จนฟักทองเริ่มสุก พอฟักทองนิ่มก็ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ใส่ใบโหระพาปิดท้าย ถึงตรงนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานจัดเสิร์ฟ รับประทานทันทีขณะที่ยังร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ยังไงลองทำทานกันดูนะคะ